ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านนารี ตัณฑเสถียร อัยการสูงสุด เพื่อขอทราบความคืบหน้ากรณีการสั่งคดีนายสกุลธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเรียลเอสเซท ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด ติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ยี่สิบ ล้านบาท ว่าสำนักงานอัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไร และขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีพิเศษ ฝ่ายปราบปรามทุจริต สี่ ชุดสั่งคดีที่นำไปฟ้องศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางกับพวกว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ กรณีนำคดีไปฟ้องแต่เพียงผู้รับสินบน แต่ไม่ฟ้องผู้ให้สินบนในคดีเดียวกันไปพร้อมกัน ซึ่งในวันนี้ผมได้มาส่งหนังสือในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาที โดยขอให้ หนึ่ง การสั่งคดีนี้นั้นสำนักงานอัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไร และเหตุใดคดีมีความล่าช้ามากๆ ทั้งที่มีคำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว สอง จะมีการสั่งฟ้องนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดานายสกุลธร และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พี่ชายนายสกุลธร เป็นผู้ร่วมกระทำผิดด้วยหรือไม่ มีเหตุผลอย่างไร และ สาม ขอให้สั่งการตั้งคณะกรรมการสอบสวนพนักงานอัยการชุดสั่งคดีดังกล่าว ว่าเหตุใดถึงไม่ฟ้องผู้ให้สินบนไปในคดีเดียวกันไปพร้อมกัน จึงขอให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ขอขอบคุณ